แมวอ้า
แมว สวัสดี
ค่ะผมชอบบายบายชนะ
ไป เย้
เย้ นี่เราจะมาเป็นเทวดาหายตัวได้
เทวดา บา
เห็นภาพไหม
ย ไม่เห็น
นี่ครับก็คือไม่ใช่เทวดาหายตัวครับเป็นเทวดาก็คือ
หายของ
ก็คืออยากได้อันไหนตีปุ๊บมันก็จะกลายเป็นอันนั้นเลย
เทวดาหายของ เอ
แล้วแล้วสลับมันเป็นอะไรตั้งใจก่อนตั้งอยากตีนวมให้กลายเป็นอะไรคะ
อ ตีนูให้กลายเป็นธนู
โอเคให้กลายเป็นธนูครับตีเลย
หนึ่งสอง อ้าวว่าดีไง
ได้ธนู
อะ
ต่อไปตั้งจะต่อไปตามผมนะ
พี่ไว้จะเอา
ผมเอาดาบแล้วกันครับ
อะไร
หนึ
ดาบใช่ไหม่
งสอง เอ๊ะ ได้ดาบแล้วครับอู้
เลย ที่ผมไปยืนตรงนั้นเพราะผมจะดูความสวยนะคะว้าย
อือ ได้ดาบแล้วต่อไปดาบตั้งมาเอาอะไรครับ
เอาไปลูกกระดาษ
แต่ลบกระดาษเอาได้เลย
แล้วทำไมนะ
อ่ะหนึ่งสอง
เอ้
เอ้
ย
ย
นี่ครับแฟนลูกกระดาษ
แดงแล้ว มันที่ไงเออ โอเคเดี๋ยวต่อไปเราเอาผม
แล้วสุดท้ายแล้ว
เอาเป็นเป้าอันนี้เป้าอันสุดท้าย
เป้ายิงปืนครับเป้ายิงปืน
เป้ายิงปืนนะครับหนึ่งสองตีเลย
นี่ครับแต่ไม่ใช่เป้ายิงปืนที่มันเป็นแบบกลมๆนะครับ
ได้ เออเป็นแบบนี้เฮ้ที่เราเคยทำคลิปยิงปืนกันไปแล้ว
เออ ชักชักติ้วเออ
ปัง ได้แล้วครับแล้วต่อไปเราจะเอาของมาวาง
ให้หมดแล้วเลยเสกไป
ให้มันหายไป
โอ้ยไป
ปิด แต่ นี่ครับ
มาแล้ว
มาแล้ว
ผมมาแล้ว
ก็คือเดี๋ยวตั้นจะเสกหายไปให้หมดเลยนะคะแล้วเดี๋ยว
ต้องจับตัวก่อนว้าย
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวผมจะเสกให้มันกลับมาให้ตั้นเสกหายไป
ผมจะเสกให้มันหายไป
เอาเลย
หนึ่งสองสาม
ได้หายไปแล้วเห็นไหม
รายการเราไม่ได้หลอกลวงนะคะไม่ได้เอาผ้าคลุมล่องหนมาหนนะคะ
เออไม่ใช่แล้วเรื่อง
บ้านเราไม่มีหน้าเขานะ
เราเป็นเทวดาจริงๆ
เนี่ยผมอันนี้คือใช้ผ้าคลุมล่องหนปุ๊บไม่มีนะคะ
อ่า
มันไม่มี
โอเคต่อไปตั้นจะเอาอะไรหายครับ
ดาบก็แล้วกัน
ดาบครับโอเคมา โอเคหนึ่งสอง
หนึ่ง
เอ้ย
เฮ้ย
ดาบหายไปแล้ว
หา เลย
หายของจริงนะคะไม่ใช่โกหกนะ
นี่ค่ะผ้าคลุมล่องหนตึ๊ด
เอ้ย
ไม่มีผ้าคลุมล่องหน
ได้อะไรต่อครับผม
นี่
เป็นลูกกระดาษนะครับ
หนึ่งสองตึ๊ด
เอ้ยเป็นลูกกระดาษหายไปแล้ว
ไป หายหัวไปศีรษะไปเลย
จะไปต่อแล้วครับผม
นี่เปล่า
อ่ะเอาเอาหนึ่งสองเอ้ยหายไปอีกแล้ว
อ้าวเหลือแค่นี้แล้ว
หายสิคะ โอเคอ่ะพร้อมไหม
ไอ้ อ้าว
หนึ่งสองติ๊กเอ้
เอ้
ย
ย
หายหมดแล้วครับเดี๋ยวไป
หาย
ผม
เลย
จะเสกให้มันกลับมาเหมือนเดิมครับ
อ้าว
เอาทีละอันเลยละกัน เอานวมก่อนครับ
เอาละ โอ๊ย
ห
นอนก่อน
นึ่ งสองติ๊ดเอ้ยได้มาแล้วครับผมนวม
มาได้ไงอ่ะ
ผมเป็นเทวดา
อ้าวเอาไม้ไม้หักอ่ะ
ผมตีไม้หักไปเลยบ๊ายบาย เอ๊ะต่อไปผมจะเอาประมาณเป้า
โอ๊ย
เป้ายิงปืนครับหนึ่งสองติ๊ด
ว้ายมาได้ไงอ่ะ
เป้ายิงปืนนะคะ
มาได้ไงอ่ะ
เป้ายิงปืนเออไปเอา อ่ามีคนโอเคไม่เป็นไร
มีคนมา
ไปเอาแปรงลบกระดาษแล้วกันครับ
แต่งอนกระจายไปเลย
หนึ่ งสองติ๊ดเอ๊ แปรงลบกระดาน
รถกระดาษมาได้ไงผมยังไม่รู้เสียงเลย
เอ้ยทุกคนอาจจะรู้นี่คืออะไรไม้วิเศษฮ่าฮ่า
ไอ้ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เสกของมาได้
จริงไม่มี
ต่อไป เอาดาบแล้วกันหนึ่งสองเอ้
เอาอะไร หนึ่ง สอง เอ้ย
ย
มาได้ไง
ให้ทายอันสุดท้ายอีกแล้ว
ขนม
หักลงมาตรงนี้เลย
อ่ะ หนึ่งสอง
หนึ่ งสองเอ้ยธนูมาแล้วครับผม
โอ๊ย
เฮ้ยแบ่งกันไหมครับเทวดา
ว้าว
ของคน
ในท่านแต่ไม่ได้หลอกลวงนะคะในนี้ไม่มีอะไรนะครับ
เออไม่ใช่อยู่ในนี้ครับนี่ของใหญ่ขนาดนี้นะครับ
จะเข้าไปยกเว้นอันนี้เข้าไม่ได้เหมือนกัน
เออไม่เป็นไรโอเคค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ได้ไป สวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่จิ้มเอ่อหน้าของท่านผู้ชมไหม
ไม่ได้จิ้มจะวางบ๊ายบายอย่าลืมติดตามนะช่อง
บ๊ายบาย
Brightbos Channel นะคะบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
พี่ที่